สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ Variety Talk Show ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกครอบครัวทางช่อง 3 family หรือว่าช่อง 13 Happy Family แห่งนี้ และคุณผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz ด้วยนะคะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกๆคืนเวลา 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งค่ะ วันนี้เปิดรายการกันด้วยภาพกิจกรรม ศิลปะบันเทิงสันทนาการของเด็กๆนะคะ ซึ่งหลายๆ ครั้งที่ใครได้ไปร่วมกิจกรรมแบบนี้ก็จะได้ทั้งความสุขทั้งรอยยิ้ม แล้วก็จินตนาการที่เราได้รับพลังจากเด็กๆมามากมายเหลือเกิน จะเป็นเช่นนี้อยู่โดยตลอดนะคะ ซึ่งเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมาก็มีการจัดนิทรรศการจากโครงการสำคัญอันหนึ่งค่ะ ที่เป็นการเผยแพร่แนวคิดแล้วก็จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆผ่านงานศิลปะนะคะนี่ก็เป็นหนังสือที่เขาได้รวบรวมผลงานขึ้นเป็นเล่าเรื่องเมืองในดิน จัดที่นิทัศน์รัตนโกสินทร์ที่ถนนราชดำเนิน ถ้าใครมีโอกาสไปก็คงจะได้สัมผัสกับจินตนาการของเด็กๆกันอย่างเต็มเปี่ยมแล้วเนี่ยนะคะ แต่ว่าดิฉันยังติดใจอยู่ค่ะ เพราะว่าในวันนั้นไม่มีโอกาสได้ไปดู แต่ว่าวันนี้ก็เลยต้องเชิญมาพูดคุยกันนะคะว่าเมืองในดินของเด็กๆ เด็กๆคิดอะไร คนที่จัดงานเขาจับประเด็นนี้ด้วยเหตุผลหรือวัตถุประสงค์อย่างไร และวันนี้นะคะคนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้สนับสนุนจากการจัดงานก็คือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.
แล้วก็กลุ่มผู้รับผิดชอบโครงการเมืองในดินของสสสนะคะก็คือกลุ่มดินน้ำมันรวมทั้งเยาวชนซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกที่ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมสร้างจินตนาการกับโครงการนี้มาอยู่ในรายการพร้อมที่จะแบ่งปันจินตนาการสำคัญนี้กันกับทุกท่านแล้วนะคะขอต้อนรับคุณมานพ แย้มอุทัยผู้ทรงคุณวุฒิแผนงานสื่อศิลปวัฒนธรรมสร้างเสริมสุขภาพของสสสคุณฆนรส เติมศักดิ์เจริญหรือว่าคุณหยินจากกลุ่มดินน้ำมันแล้วก็เด็กชายธเนศ ลิ้มธรรมนาถหรือว่าน้องบิวเยาวชนในโครงการนี้ค่ะสวัสดีทั้งสามท่านค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่มานพนะคะคงต้องเริ่มที่พี่มานพก่อนเลยสสสนี่ทำงานในเชิงของการ
ครับสวัสดี ครับผม
สนับสนุนเยาวชนโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นแผนงานสื่อศิลปะวัฒนธรรมสร้างเสริมสุขภาพของสสสเนี่ยจับศิลปะจับความคิดสร้างสรรค์จับจินตนาการของเด็กๆมาหลายเรื่องนะคะ
สื่อ ครับ
เรื่องนี้มีที่มายังไงคะ
คือจริงๆแล้วภาพรวมของสสสก็คือนี่ครับ กลุ่มคนพวกนี้คือพระเอกของสสสที่ต้องดูแลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จากการที่เรา นโยบายจริงๆเนี่ยนะฮะพันธกิจจริงๆก็คือพยายามปกป้องเขา
ค่ะ
ไม่ให้เขาเป็นนักดื่ม
ค่ะ
หน้าใหม่
อืม
นักสูบหน้าใหม่
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นวิถี ใดก็ตามที่จะปกป้องเขาได้สสสจะให้เขาเป็นตัวเอกแทบทุกโครงการของสสสสสสจะไม่ค่อยห่วง พูดแบบตลกก็คือ
รุ่นเรานี่ไม่สนแล้วใช่ไหมพี่มานพไม่สนแล้วนะ
รุ่นแก่ๆนี่ก็ไม่เอาพวกนี้ครับพวกนี้ครับพวกนี้คือพระเอกเพราะฉะนั้นไอ้ทำให้เขามีความสุขและเขาคืออนาคตของชาติเพราะฉะนั้นโครงการต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะเน้นนะฮะจะมีเรื่องของเยาวชนอยู่เสมอๆนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็คือเอาเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
ศิลปะวัฒนธรรม
ค่ะ
นะฮะศิลปะวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นแผนงาน สื่อศิลปวัฒนธรรมสร้างเสริมสุขภาพเนี่ยนะฮะที่รับผิดชอบโครงการที่เกี่ยวกับเด็กๆเนี่ยแล้วก็ใช้สื่อ
ค่ะ
คำว่าสื่อก็คือพวกเขาเนี่ยก็จะคิดสื่อขึ้นมา
ค่ะ
คือวิธีที่อย่างเราผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยพูดกับเด็กๆเนี่ยบางทีพูดไม่รู้เรื่อง
คนละภาษาใช่ไหมคะเราคิดต่างกันกับเด็ก
หรือบางที หรือพูดกับ วัยรุ่นก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเราต้องพยายามดึงพวกเขาเนี่ยให้เข้ามาแล้วเขาก็จะคุยกันเองเขาจะพูดภาษาเดียวกันเองอย่างเนี้ยเขาก็มากับเพื่อนเนี่ยจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กเขาคุยกันรู้เรื่อง
ค่ะ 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 ค่ะ
เวลาเราลงไปคุยกับเขาบางทีต้องคอยแทรกเขาบางทีต้องฟังเขาก่อนแล้วบางทีก็ไม่รู้อีกเขาทำอะไรกันเพราะฉะนั้นนี่โครงการในลักษณะนี้จึงเกิดขึ้นและเราก็ยินดีสนับสนุนไม่ใช่เฉพาะในกรุงเทพนะฮะก็ต่างจังหวัดในพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมมันบ่งบอกถึง
ค่ะ อืม
อาจจะใช้ภาษาโบราณว่ากำพืชของตัวเอง
ค่ะกำพืชรากเหง้า
บางทีเขาอยู่ตรงนี้
ค่ะ
นะฮะเขาไม่รู้เลยว่าตรงนั้นนะเขามีอะไรบรรพบุรุษปู่ย่าตายายเขาทิ้งอะไรไว้ให้ทุกคนหนีไปไหนต่อไหนหมด
อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเผื่อเขาเนี่ยเขาคลุกคลีแล้วเขาคิดแล้วเขาฝัน
ค่ะ
เขาสามารถที่จะรู้นะฮะเขาคบกับยายไปหายายไปหา ปราชญ์ชาวบ้านหรือว่าในพื้นที่ว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนอะไรเลยเขาก็จะเกิดความภาคภูมิใจและหวงแหน
ค่ะ
นะฮะเหมือนกับชุมชนอื่นๆอย่างเช่นชุมชน สวนสันติชัยปราการ
ค่ะแถวบางลำพูค่ะ
บางลำพูเนี่ย เด็กๆพวกนี้ตั้งแต่ตัวเล็กๆจนกระทั่งนี้นี่โตเขาก็เกิดความหวงแหน ในพื้นที่เขา ใครไปยุ่งเขาในพื้นที่เขาเอาเหล้าเอาอะไรต่ออะไรเข้าไปนี่เขาจะพยายาม
ไม่ได้เลยนะเขาป้องกันของเขาเองเลย
เขารณรงค์ เขาจะป้องกันเขาเองนี่คือการ
นั้นสสสเห็นแบบนี้แล้วก็คิดว่านี่คือกลยุทธ์ที่ถูกต้อง
ครับ
แล้วมันก็จะคือผู้ใหญ่ก็มีแต่จะจากไปเป็นรุ่นๆนะคะแต่ว่าตัวเด็กๆที่เป็นจิตวิญญาณของแต่ละพื้นที่นี่ต่างหากที่จะช่วยปกป้องบ้านเขา
ครับครับ ครับ ครับ ใช่ใช่
ก็เลยถอยมาก้าวหนึ่งสนับสนุนให้รุ่นใหม่ๆเขาพูดภาษาเดียวกัน
ฮะฮะ ฮะ แล้วจริงๆการสนับสนุนก็คือต้องให้เขาอยู่ได้ด้วยตัวเองด้วย เพราะไม่งั้นถ้าเผื่อเขาแบมือขอสสหมดทั้งประเทศสสก็ไม่ต้องไปไหน
ค่ะ นั่นแปลว่าไม่ได้สนับสนุนแต่ละโครงการในเชิงงบประมาณแต่เพียงอย่างเดียวแต่โครงการในเชิงคุณภาพ
ครับ
อะไรที่ยั่งยืนสสสถึงจะช่วย
ใช่ ใช่
แนวนี้
พอเวลานำเสนอโครงการมานะฮะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิก็จะมานั่งคิดบางทีก็บอกกล่าวหรือว่าให้ทำแบบนี้ลองดูไหมอะไรต่ออะไรเพราะเรามองเห็นแล้วว่าโอเคเขาสามารถที่จะต่อยอดไปได้
ค่ะ
แล้วก็พยายามที่ให้เขามาเชื่อมต่อกัน
ค่ะ
แต่อย่างนี้ตอนนี้นี่เขาก็ไปเชื่อมต่อตรงนู้นต่อตรงนี้แล้วพอต่อไปวันข้างหน้าเขาก็จะอยู่ได้เหมือนกับลักษณะของ
ค่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่ตั้งแต่ยุคก่อนๆก็ต่อกันมา
ก็วางรากฐานกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
ใช่ครับ ครับ
งั้นต้องถามกลุ่มดินน้ำมันโดยคุณหยินฆนรส เดิมศักดิ์เจริญเนี่ยกลุ่มดินน้ำมันนี่คือเป็นใครมาจากไหนมารวมตัวกันเป็นกลุ่มดินน้ำมันเพื่อทำอะไรคะ
ค่ะก็ตอนเริ่มแรกเลยค่ะคือหยินนะคะทำโครงการศิลปะก็คือเป็นผู้ประสานงานโครงการศิลปะค่ะที่ หอศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ ค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วทีนี้คือแบบว่าตอนนั้นมันเป็นโครงการศิลปะสู่ชุมชนทีนี้เราก็เลยเพื่อนๆกันเนี่ยค่ะก็คือเหมือนทำโครงการศิลปะอันนั้นคือเป็นสตาฟเป็นพี่เลี้ยงเป็น
ค่ะ
เหมือนเป็นวิทยากรบ้างอะไรเงี้ยก็เลยรวมตัวกันนะคะรวมตัวกันพอมันกิจกรรมพอโครงการมันจบอะค่ะเหมือนตัวเราเนี่ยเรารู้จักเด็กแล้วรู้จักชุมชนแล้วเรายังใจติดใจค่ะ
ติดใจ คือ ไฟมาเนี่ยแต่ว่าเอาโครงการจบแล้วเหรอก็เลยคิดว่าหยุดไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราก็เลยรวมตัวกันต่อที่จะทำ
ค่ะ
เหมือนกิจกรรมประเภทนี้ก็เริ่มต้นโดยที่แบบว่าไม่ได้มีชื่อกลุ่มไม่ได้อะไรเลยค่ะคือเหมือนว่าเราก็
ค่ะ เหมือนจิตอาสาเข้ามา
ใช่ค่ะคือเราก็รวมเงินกันเองเพราะว่าเหมือนทุกคนมีความสามารถทางด้านศิลปะใช่ไหมคะก็รวมเงินกันซื้ออุปกรณ์
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ลงไปสอนเด็กๆในชุมชนที่เราเคยรู้จักเขาเนี่ยค่ะก็คือเป็นชุมชนละแวก
ค่ะ อืม
ป้อมปราบพระนคร ค่ะทีนี้เหมือนกับ
อืม
มีพอดีว่าเราอะทำงานด้วยกันกับเหมือนที่วัดสะเกตด้วย
ค่ะ
คือหมายว่าเป็นสตาฟอาสาเนี่ยค่ะไปช่วยงานที่วัด
ค่ะ อืม
อะไรเงี้ยทีนี้ท่านเจ้าคุณเนี่ยท่านเจ้าคุณวิจิตรธรรมาภรณ์นะคะก็ท่านก็เลยบอกว่าเนี่ยน่าจะ คิดเป็นชื่อกลุ่มมานะเพราะว่าในส่วนตรงนี้ท่านบอกว่าเนี่ยสามารถที่จะของงบประมาณได้เราก็เลยแบบ
ไม่แล้วถ้าเกิดว่าสื่อสารออกไปมันดูเหมือนมีเจ้าภาพที่มีตัวมีตนจับจ้องได้จับต้องได้
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะอ๋อเข้าใจละเพราะวัดสระเกตเนี่ยเคยไปอยู่หลายงานแล้วน่าสนใจมากก็คือว่าทางวัดสระเกตก็มีนโยบายที่จะดึงเด็กเล็กๆเนี่ยเข้าวัดกล่อมเกลาธรรมะแต่อยู่ดีๆเอาไปนั่งฟังพระสอนคงเด็กๆก็อาจจะเบื่อได้ง่ายเขาก็เลยเอาศิลปะเข้าไปเอาอะไรเข้าไป
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลุ่มนี้มาจากนี่นี่เองอ๋อ
ใช่ค่ะก็เหมือนท่านแนะนำเลยก็เลยบอกลองคิดกันดูเพราะว่าในกลุ่มเนี่ยก็เป็นคนที่คือทำงานทางด้านพวกนี้อยู่แล้วเป็นนักออกแบบเป็นนักทำแอนิเมชันทำวิดีโอ
ว้า
อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็มีกลุ่มเพื่อนที่เป็นนักดนตรีก็คือเล่นดนตรีอะไรอย่างนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนกับว่า
ว ครบวงจรเลย
ใช่ค่ะก็เหมือนเราก็เลยเหมือนรวมกลุ่มขึ้นมาแล้วก็เลยทำกิจกรรมอย่างเงี้ยกิจกรรมศิลปะคือเราเริ่มต้นด้วยศิลปะก่อนนะคะเพราะว่าเหมือนศิลปะเองเนี่ยคือเราคิดว่ามันเป็นเครื่องมือของทางกลุ่มที่ทำให้เราเนี่ยรู้จักเด็กๆรู้จักชุมชนรู้จักผู้คนในชุมชนนะคะ
ค่ะ แล้วก็เข้าถึงเด็กได้ง่ายด้วย
ใช่ค่ะเราก็เริ่มจากตัวศิลปะเนี่ยค่ะประมาณนั้น
ค่ะก็เลยพอจับกลุ่มทำศิลปะคิดเป็นโครงการขึ้นมาว่าจะทำอย่างไรเพื่อที่จะขยายผลหากลุ่มเป้าหมายได้ใหญ่กว่าเดิมมากกว่ากลุ่มจิตอาสาเล็กๆน้อยๆทำเด็กกลุ่มเล็กๆก็เลยไปหาผู้ใหญ่ใจดีแบบสสส. อย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อเลยกลายเป็นโครงการดีๆขึ้นมาพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังเยาวชนที่ได้รับโอกาสเข้าร่วมโครงการนี้นะคะแล้วก็มาตีความกันนะคะว่าเมืองในดินของเด็กๆที่สะท้อนผ่านโครงการนี้เป็นอย่างไรค่ะ
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะโจทย์โครงการเมืองในดินที่ทางกลุ่มดินน้ำมันได้ริเริ่มแล้วก็ให้เด็กๆเข้ามาถ่ายทอดจินตนาการของเขาเนี่ยเริ่มทำไมถึงเป็นเมืองในดินทำไมถึงต้องจับประเด็นนี้ให้เด็กๆ
ค่ะก็คือหมายว่าถ้าพูดไปแล้วเนี่ยคำว่าเมืองในดินที่ทางกลุ่มเนี่ยเหมือนคิดขึ้นมาเป็นคอนเซปต์เนี่ยค่ะคือเพื่อที่บอกว่าเราจะได้สื่อสารกับเด็กๆเขาสื่อสารได้ง่ายเพราะว่าเมื่อเราตั้งโจทย์อย่างมีคอนเซปต์แล้วเนี่ยคือเด็กๆเองเนี่ยเขาก็สามารถที่จะปลดปล่อยจินตนาการของเขาเนี่ยผ่านขึ้นมาเป็นเมืองในดินเพราะเราเชื่อว่าเมืองในดินเนี่ยมันเป็นพื้นที่แห่งจินตนาการที่เขาเนี่ยสามารถที่จะเหมือนแสดงออกในเรื่องของความคิดของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะสร้างเมืองอะไรก็ได้ที่หลีกหนีจากความเป็นจริงบนดิน
ค่ะ <laughs> ถ้าจะว่าอย่างนี้ก็ได้ค่ะใช่ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆมีกี่คนในโครงการ
โครงการเนี่ยถ้าเด็กเข้าร่วมโครงการเนี่ยมี50กว่าคนค่ะแต่คือพอเป็นแบบว่าของเราเนี่ยเป็นโครงการค่อนข้างอิสระใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วพอจบโครงการเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ
ที่ทำผลงานเนี่ย43คนค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เหลือ 43 คนแล้วก็มาแสดงผลงานกันนะคะโอ้โหแค่เห็นจากหนังสือเล่มนี้ที่รวบรวมเหมือนเป็นสูจิบัตรด้วยเหมือนเป็นบันทึกของเด็กๆด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ มหัศจรรย์มากเมืองในดินในมุมมองของเด็กๆมาฟังน้องบิวกันบ้างน้องบิวตอนนี้อายุ11ปีใช่ไหมครับอยู่ที่ชุมชนบ้านบาตร
ครับ
แล้วมาเข้าโครงการนี้ได้ยังไงครับ
ก็เพื่อนเขาแนะนำมาครับ
เพื่อนแนะนำมาแล้วปกติหนูชอบศิลปะอยู่แล้วหรือเปล่า
ชอบครับ
เหรอครับ
เป็นคนที่ชอบระบายสีครับ
ชอบระบายสี
ครับ
ระบายอารมณ์ด้วย <laughs> ระบายสีนะอยู่ที่โรงเรียนซางตาครูศึกษาใช่ไหมครับปกติเคยร่วมกิจกรรมแบบนี้นอกโรงเรียนมาก่อนไหม
ครับ ครับ เคยทำครับ
ก็คือไปชมรมนู้นชมรมนี้ทำกิจกรรมอยู่บ้างแล้วก็มีคนแนะนำมาที่กลุ่มนี้ใช่ไหมครับเอาล่ะมาปุ๊บพี่ๆเขาบอกให้ทำอะไร
ครับ ครับ ใช่ครับ <laughs> ก็ไปค่ายคุณธรรมครับตอนแรกก็หลวงพ่อได้สอนว่า
ครับ
สอนคุณธรรมต่างๆครับเช่นการมีสัมมาสภาพที่ดีต่อเพื่อนอะไรอย่างนี้แล้วก็
อืม
ทำให้รู้จักว่าเพื่อนคนนี้ชื่ออะไรคนนั้นชื่ออะไรแล้วเราจะได้พูดคุยกับเขาได้แล้วรู้ว่านิสัยของเขาเป็นอะไรอารมณ์ของเขาเป็นยังไงแล้วสร้างความสามัคคีกัน กิจกรรมแรกก็คือให้ฉีกกระดาษนะครับฉีกกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆเสร็จแล้วให้มาต่อกันให้ยาวที่สุดครับ
อืม โอ
ก็ส้ร้างความสามัคคีในตัว
คือพอเอากระดาษมาต่อกันได้เยอะๆแปลว่าเราปรับตัวเข้าหาทุกคนได้สามัคคีกันมันถึงจะต่อกระดาษได้ยาวๆอย่างเงี้ยนะครับดีไหมชอบไหมครับ
เพื่อนของเพื่อน ครับ ครับ ชอบครับ
มีกิจกรรมอะไรอีกบ้าง
ก็มีให้วาดรูปครับแล้วก็ให้
อืม
เสริมสร้าง เสริมสร้างจินตนาการในตัวครับ
อืมค่ะแล้วปกติหนูก็มีจินตนาการอยู่แล้วใช่ไหมชอบวาดชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมลูกใช่ไหมครับครับเข้าค่ายกี่วัน
ครับ ครับ 2 วันครับ
เข้าค่าย2 วันแล้วก็เกิดมาเป็นผลงานคนละ1ชิ้นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยโชว์หน่อยไหนหนูวาดอะไรเมืองในดิน
ของผมครับ นี่ครับ
พี่ๆเขาบอกว่ายังไงบอกโจทย์หนูว่ายังไง
ให้ เล่าว่าถ้าสมมติเรามีเมืองในดินอยู่ใต้ดินแล้วเราจะทำยังไง เกี่ยวกับในจินตนาการของตัวเองเลยครับแบบ
ครับ
ให้แบบเล่าว่าเมืองในดินของเราเป็นยังไงจะมีคนยังไง
อืม
มีคนดีไหมมีคนไม่ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ให้สะท้อนถึงความเป็นจริงในตัวของเราครับ
อืม ครับแล้วเมืองในดินของน้องบิวเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ครับก็ มี เด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิง2 คนเป็นพี่น้องกันครับ
ครับ
ก็ทุกคนมีพลังจิตเหมือนกันพี่
พลังจิตด้วย
เป็นผู้ชายน้องเป็นผู้หญิงครับพี่ของเขามีปีกครับสามารถบินไปทั่วท้องฟ้าได้ส่วนน้องของเขาก็มีขา3 ขาครับ
ทำไมต้องมี3ขา
เพราะว่าน้องของเขาขูดมีวันหนึ่งเขาขูดลงไปใต้ดินครับแล้วก็ได้ไปเจอราชวังของหนอนครับ
โอ้ข้างล่างนี่เป็นภาพวังของหนอน
นี่ครับ ครับ
มีพระราชาหนอนอยู่ใต้ดิน
ครับ
แล้วน้องสาวมี3ขานี่คือขุดขุดขุดลงไป
ครับแล้วก็ ใช่ครับแล้วก็ได้ไป
<laughs>
ใกล้ตัวมากที่สุด
ได้ไปทำความรู้จักกับ เมืองใต้ดินว่ามีอะไรบ้าง
มีประชากรอะไรบ้างมีผีเสื้อด้วยเหรอ
ใช่ก็ ครับ
มีอะไรลูก
มีผีเสื้อมีมดมีดักแด้ แล้วก็มีหนอนแล้วก็มีปูนาครับครับ
คืออยากจะให้ตัวอะไรอยู่ใต้ดินเนี่ยใส่ลงไปหมดเลย
ใช่ครับแล้วแต่เลยครับตามจินตนาการของตัวเองครับ
ครับ ครับและเป็นยังไงสัมพันธภาพของประชากรที่อยู่ใต้ดินเป็นยังไง
ก็พี่ของเขาได้ขุดลงไปใต้ดินก็ไปเจอพระราชานอนก็มีมด4 ตัวเป็นทหารครับคอยดูแลพระราชาส่วนดักแด้กำลังฟักตัวให้กลายเป็นผีเสื้อเพื่อจะมาดูแลพระราชาเหมือนกันในรอบๆวังครับ ส่วนไส้เดือนกับปูนาที่เห็นก็ จะขุดขึ้นไปใต้ดินไปดูความคืบหน้าบนดินครับ
แล้วไปดูความคืบหน้าบนดินด้วย
ครับ แล้วก็มารายงานให้พระราชาฟังครับ
โอ้ ครับเมืองในดินของน้องบิวมีความสุขกันมากไหม
มีครับแตกต่างจาก ชีวิตประจำวันที่เราอยู่มาครับ
แตกต่างยังไงบ้างทำไมชีวิตประจำวันที่เราอยู่ถึงเป็นเมืองที่ไม่มีความสุขล่ะครับ
ก็ เห็นแต่คนทะเลาะกันมีข่าวอาชญากรรมต่างๆอะไรพวกนี้ครับก็ ไม่อยากให้คนบนโลกมันทะเลาะกันอยากให้ทุกคนมีแต่ความสามัคคีการพูดคุยกันเจอหน้ายิ้มแย้มทักทายกันนะครับ
แบบเมืองใต้ดินของหนูหนอนดักแด้ผีเสื้ออะไรต่างๆนี่รักกันหมดเลยไม่เคยทะเลาะกันเลย
ครับ ครับ แทบจะไม่เคยครับ
ไม่มีอาชญากรรมด้วยช่วยกันทำงาน
ครับมีความสามัคคีกันครับแล้วก็หน้าที่ของเขาก็รับผิดชอบครับรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองได้ดีครับ
สุดยอดมาก
ครับ
ครับแล้วน้องบิวคิดว่าสิ่งที่น้องบิวจินตนาการว่ามันอยู่ในเมืองใต้ดินเนี่ย มันจะทำให้มันเกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวันน้องบิวได้ไหม
ได้ครับ
ทำยังไงอะครับ
ก็ อาจจะรณรงค์ให้ทุกคนมีความ
เป็นดักแด้
<laughs> รณรงค์ให้ทุกคนแบบมีความรักต่อกันแล้วก็เจอหน้ากันยิ้มแย้มทักทายกันอะไรประมาณนี้ครับ
คงช่วง ที่ผ่านมาเขาอยู่ท่ามกลางความขัดแย้ง เลยจำไว้แล้วก็เนี่ยมาถ่ายทอดผู้ใหญ่จะได้ฟังกันซะบ้าง
ทำไว้ แล้วมีทหารด้วยนะมี
แสดงว่าต้องรักสามัคคีกันใช่ไหมใช่ไหม
ครับ
เมืองใต้ดินของน้องบิวและน้องบิวก็เห็นเมืองใต้ดินของเพื่อนๆด้วยเนี่ยน้องบิวชอบเมืองใต้ดินของใครอีกบ้าง
เอาเป็นพวกรุ่นพี่ได้ไหมครับที่มาดูแลกัน
ได้ครับ
ชอบของพี่มุกครับ
ค่ะเมืองใต้ดินของพี่มุกเนี่ยคือเป็นยังไง
ก็เขาวาดรูปสวยครับก็ไปดูมาก็ แล้วก็
ความหมายเขาดีไหมครับลูก
เป็น ดีครับ เขาเป็นวาดเป็นเมืองใหญ่ๆอะครับแล้วก็มีเหมือนอยู่บนโลกอะครับ ครับ
แต่ทุกอย่างอยู่ใต้ดิน อ๋อ น่ารักมากๆเลยค่ะ พี่หยินพอจะมีตัวอย่างที่เด็กๆวาดออกมาเป็นเมืองใต้ดินแล้วพอเห็นปุ๊บเนี่ยโดนใจอีกไหมคะพี่หยิน
ค่ะมีค่ะก็ในส่วนเนี้ยค่ะก็คือก็จะอาจจะคล้ายๆของบิวค่ะคือเหมือนมีน้องคนหนึ่งนี้ของน้องเบสค่ะ
ค่ะ
น้องเบสเขา คือเหมือนเขาก็อันนี้เขาอายุ7 ขวบเขาก็ยังเขียนนะใช่ค่ะเขาก็เหมือนกับแบบว่าอยู่ๆเขาก็เขียนเนี่ยคริสต์มาสเขาบอกว่าคริสต์มาสก็คือซานตาคลอสนะคะของเขาเขาบอกว่าคริสต์มาสเนี่ยคืออยากจะไปอยู่ใต้ดิน
7 ขวบเล็กเล็กกว่าบิว ค่ะค่ะ
เพราะว่ารู้สึกเพราะเขาบอกว่าใต้ดินเนี่ยมันน่าอยู่กว่าบนดินมากเลยอันนี้ถ้าเป็นเนื้อเรื่องของเขาค่ะคือว่า
อ๋อ ค่ะ
เหมือนในใต้ดินเนี่ยเขาก็จะมีโรงพยาบาลมีโรงเรียนนะคะเขาและแต่
มีวังพระราชาด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ทีนี้แต่นี้คือแม่มดนี่คือแม่มดใจดีนะคะ
มีแม่มดด้วย อ๋อแม่มดใจดี
<laughs> ใช่ค่ะแล้วก็แต่เขาบอกว่าข้างเขาอยากเนี่ยเขาอยากให้คุกแล้วก็โจรเนี่ยอยู่บนดินเขาบอกว่าใต้ดินสงบสุขอะไรเงี้ยค่ะประมาณนั้น
อ้าว ค่ะ ซานตาคลอสอยากจะพาทุกๆอย่างที่สงบสุขลงไปอยู่ใต้ดิน
ใช่ค่ะ
แล้วก็หนีโจร
ใช่ค่ะ
ปล่อยให้โจรอยู่บนดิน
ใช่ค่ะ
อ๋อคือหลายๆผลงานเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าใครได้เห็นหรือแม้แต่กระทั่งได้มีโอกาสดูจากหนังสือหรือว่าได้พูดคุยกับเด็กๆที่อยู่ในโครงการนี้เนี่ยก็จะเห็นจินตนาการที่ ใสสะอาดแล้วก็บริสุทธิ์แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเด็กๆจะเปรียบเทียบว่าบนดินในความคิดของเขาเป็นยังไงและใต้ดินที่เขาอยากเห็นเป็นยังไง พี่มานพมองแล้วเนี่ย มันจะสามารถที่จะหยิบประเด็นความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆเหล่านี้แล้วก็มาแปรเปลี่ยนเป็นในรูปของการรณรงค์หรือสร้างสรรค์สังคมน่าอยู่ยังไงได้บ้างคะ
เนี่ยฮะก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยเขาสะท้อนมาอย่างบริสุทธิ์ จริงๆแล้วถึงมีพูดอยู่ตลอดเวลาว่าเด็กคือผ้าขาว
ค่ะ
เด็กคือผ้าขาวเพียงแต่ว่าสังคมหรือคนรอบข้าง ไปแต้มอะไรใส่เขาเท่านั้นเอง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะถ้าเผื่อเรามีแต่ของดีๆแต้มให้เขาเขาก็จะอยู่แบบ สิ่งที่เขาฝัน
ค่ะ
นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกี้ที่ น้องเขาพูดถึงท่าน พระใช่ไหมที่สอน
เรื่องคุณธรรมจริยธรรม
อันแรกก็ต้องให้รู้จักคุณธรรม
ค่ะ
รู้จักจริยธรรมก่อนสังคมต้องให้ตรงนี้เขาเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยสังคมในบางครั้ง
ค่ะ
อาจจะอ้างในเรื่องของเศรษฐกิจมากเกินไปหรือเปล่าถึงไม่ได้ห่วงพวกเขามันไม่เหมือนอย่างน้องหยินหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยอ้างแบบ
ค่ะ
เรียกอะไร อ้างไปเรื่อย
ค่ะ
ว่าต้องปักกัดตีนถีบไอ้คำว่าปักกัดตีนถีบนี่ผมคิดว่ามันไม่จำเป็น ในหลวงยังต้องบอกเลยพวกเราถ้าเผื่อเราอยู่อย่างพอเพียง ใช่ไหมฮะเราอยู่อย่างพอเพียงแล้วเราให้เขาเนี่ย ได้มีคุณธรรมได้มีจริยธรรมได้มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับเพื่อนฝูงรู้จักเพื่อนฝูง
ค่ะ
เขา ก็จะอยู่เขาก็จะไม่มีความขัดแย้งเขาจะมีความสามัคคีเขาก็จะมีความเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวใจกัน
ค่ะ
จริงๆเนี่ยในสังคมไทยในไม่ว่าจะบ้านนอกต่างจังหวัดหรืออะไรนะฮะ บรรพบุรุษเนี่ย ได้มีกุศโลบายไว้ต่างๆนานาอยู่แล้วในการที่จะให้รู้จักกันให้คุ้นเคยกันให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน
ค่ะ
นะฮะอย่างสมัยก่อนถ้าเกิดในเมืองกรุงไม่มี
ค่ะ
แกงทำกับข้าวมาแล้วเอาไปให้บ้านนู้นบ้านนี้
ข้าวหม้อแกงหม้อมารวมกันทานด้วยกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่บางที ทำบ้านเราเสร็จแล้วอย่างบ้านนี้ทำแกงเขียวหวานเอ๊ะแต่มีอยู่ไม่กี่คนแต่มันต้องแกงหม้อหนึ่ง
ค่ะ
ก็เอาเนี่ยไปให้บ้านนู้นไปให้บ้านนู้นบ้านนู้น
ค่ะ
พอถึงเวลาบ้านนู้นเขาก็จะคืนชามคืนจานเขาก็จะเอากับข้าวที่เขาทำ
เอาอย่างอื่นมาแลกเปลี่ยนค่ะ
ใช่ อันนี้คือการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ค่ะ
ใช่ไหมฮะซึ่งนับวันมันจะน้อยลง อันนี้คือเป็นเรื่องราวที่สังคมมันเปลี่ยนไปแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่พวกเขาเนี่ยได้รับสมัยใหม่ก็คือจากสื่
อืม
อนี่มาแบบว่าพวกเขานี่ยังไม่มีวัคซีนเลยวัคซีนหมายถึงว่า
ค่ะ
เขายังไม่ได้ อะไรใส่ไว้ให้เขาเลยแต่ปรากฏว่ามีของ
ค่ะ
อะไรก็ไม่รู้โจมตีเข้ามาหาเขาเต็มไปหมด
เต็มไปหมดคัดกรองเองไม่ไหวนะคะเพราะว่าเด็กเพียงเท่านี้
ใช่เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะต้องให้เปิดโอกาสให้เขาให้มากที่สุด
ค่ะ
ครับ
ค่ะพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาหาคำตอบกันค่ะว่าโครงการดีๆอย่างนี้จะขับเคลื่อนอย่างไรต่อไปแล้วก็ในมุมของเด็กๆอยากจะสะท้อนให้ผู้ใหญ่ที่ชมรายการอยู่แล้วสะท้อนเสียงให้กระจายไปทั่วสังคมอย่างไรบ้างค่ะ กลับมาถึงช่วงสุดท้ายวันนี้คุยกันเพลิดเพลินมากนะคะจินตนาการของเด็กๆคุยเมื่อไหร่ก็จุดประกายแล้วก็ให้พวกเรานั้นชื่นใจด้วยแต่ชื่นใจไม่พอชื่นชมผลงานเขาไม่พอค่ะต้องสานต่อแล้วก็เป็นพลังผลักดันให้เด็กๆกันต่อนะคะกลุ่มดินน้ำมันจะทำยังไงต่อจะมีค่ายแบบนี้อีกเป็นระยะระยะไหมคะเด็กๆคนอื่นจะมีโอกาสเข้ามาเรียนรู้มาร่วมกิจกรรมดีๆแล้วก็สร้างผลงานศิลปะแบบนี้อีกไหมคะ
ค่ะก็ ที่แพลนไว้นะคะปีนี้ก็คือว่าเราเนี่ยจะทำเมืองในดินครั้งที่2ค่ะแต่ตรงนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนพื้นที่ไปทำที่จังหวัดน่านซึ่งเราได้ไปทำการเหมือน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
survey มาแล้วค่ะก็คือว่าที่โรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ยค่ะคือแบบว่าเขามีเด็กชนเผ่าค่ะค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะคือแทบจะทั้งห้องเลยค่ะเป็นน้องๆชนเผ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งคือแบบว่าเราอยากจะรู้เหมือนกันค่ะว่าเมืองในดินของเขาเนี่ยเขาจะมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ น่าสนใจมาก
ประมาณนั้นก็เลยเหมือนกับว่ามันเป็นเหมือนคล้ายๆว่า เหมือนเชิงเปรียบเทียบด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเหมือนใน
ค่ะ
เด็กเมืองกับเด็กชนบทเนี่ยเหมือนกับเขามีความคิดเห็นเกี่ยวกับเหมือนเมืองหรือประเทศของเราเนี่ยยังไงแต่คือเราโดยกุศโลบายค่ะว่า
อืมอืมอืม
เพราะว่าถ้าสมมติไปถามเด็กว่าเฮ้ยประเทศเป็นยังไงอะไรเงี้ยเด็กคงตี
อาจจะไม่กล้าพูดแล้วก็อาจจะยากเกินไปที่จะตีความจากเรื่องจริงๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาจินตนาการที่เป็นโจทย์ไปตั้งไว้ให้แล้วก็จะได้เห็นมุมมองของเขาที่พรั่งพรูออกมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
น่าสนใจมากๆเลยนะคะถ้ามีความคืบหน้าเราจะกลับมาพูดคุยในเรื่องนี้กันอีกค่ะสุดท้ายน้องบิว
ค่ะ
เด็กชายบิวสมมติวันนี้นะ เมืองที่เราอยู่บนดินนะครับลูก เป็นเมืองที่เขาเลือกให้น้องบิ้วเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรี สมมุติเราอยู่เมืองในดินก็ได้แล้วน้องบิ้วเป็นนายกรัฐมนตรีเมืองในดินน้องบิ้วจะสร้างเมืองอย่างไรจะให้คนที่อยู่ในเมืองในดินภายใต้การนำประเทศของน้องบิ้วเนี่ยเป็นยังไงเชิญท่านนายก <laughs> เชิญท่านนายกบิ้ว
ถ้าสมมุติบิวได้เป็นนายกนะครับ ก็ จะ ให้ทุกคนมีความรักต่อกันเจอหน้าทักทายกันเพราะอยากเห็นประเทศชาติสงบสุขและมีความรักกันนะครับแบบ ให้มีความสามัคคีกันด้วยเช่น การ สมมุติบ้านบิวสมมุติบ้านบิวนะครับ
ครับครับค่ะ
สมมติบ้านบิวไม่มีข้าวกินก็
อืม
สมมุติวันหนึ่งบ้านบิวมีข้าวกินก็ บางบ้านอาจจะดูว่าบ้านบิวเป็นบ้านยากจนอะไรอย่างนี้แต่มีบางบ้านอาจจะดูว่า
อืม
ก็น่าสงสารอะไรอย่างนี้ก็อยากจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะครับก็
อืม อืม
อยากให้อีกบ้านหนึ่งมาเอาข้าวให้กินอะไรอย่างนี้ครับ
อืม
เหมือนเป็นประเพณี ครับลงแขกเกี่ยวข้าวครับอะไรอย่างนี้
แน่ น่าอยู่มากเลยเมืองนี้แล้วไม่ถึงขั้นจะต้องออกกฎหมายไหมต้องออกกฎหมายควบคุมบังคับให้บ้านนี้ต้องแบ่งข้าวให้บ้านนี้บ้านนี้ต้องยิ้มให้บ้านนี้หรือน้องบิวจะใช้วิธียังไงให้คนหันมารักกันแล้วก็เอื้อเฟื้อแบ่งปันกันน้องบิวคิดว่าจะใช้มาตรการแข็งแข็งหรือว่าจะใช้แบบวิธีนุ่มนวลยังไงท่านนายกบิว
น่าจะใช้วิธีนุ่มนวลนะคะเพราะบางคนเขาอาจจะสมมุติเราเอานโยบายแข็งๆมาให้เขาเขาก็อาจจะเบื่อไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาจจะต่อต้านเราใช่ไหม
ใช่ครับอะไรอย่างนี้เราก็ต้องเอานโยบายที่นุ่มนวลอะไรอย่างเงี้ยครับ
น่ารักมากแล้วถ้าเกิดว่าท่านนายกบิ้วเนี่ยต้องดูแลเด็กๆนะคะเนี่ยคุณลุงมานพเองก็ดูแลเด็กๆใช่ไหมคะพี่หยินก็ดูแลเด็กๆถ้าถึงตาน้องบิ้วต้องดูแลเด็กๆบ้างอ๋อเด็กๆภายใต้การดูแลของนายกบิ้วเนี่ยหนูจะดูแลเขายังไง
ก็อาจจะเปิดกิจกรรมเหมือนพี่หญิงนะครับ
โอ้
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เด็กๆในเมืองวาดรูปศิลปะทั้งปีและอะไรอีกลูก
ก็ สร้างความดีคุณธรรมจริยธรรมมาสอนเด็กๆอะครับอะไรอย่างเงี้ยครับให้ทุกคนมีความสามัคคีกันนะมีความรับผิดชอบเป็นของตัวเองตรงต่อเวลาซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อตัวเองและผู้อื่นครับ
ค่ะถ้าเด็กๆในประเทศไทยมีคุณธรรมจริยธรรมประเทศนี้จะเป็นยังไงครับ
โอ้โหสงบสุขครับ สงบสุขทุกคนเห็นหน้ากันรักกัน ยิ้มแย้มให้กันก็
ไม่เบียดเบียนกัน
ครับประเทศไทยก็จะสงบสุขเหมือนสมัยก่อนนะครับสยามเมืองยิ้มนะครับ
นี่ น่ารักมากๆนะคะขอบคุณท่านนายกบิวนะคะ ก็นี่ก็คือจินตนาการ แง่คิดมุมมองของเด็กๆนะคะซึ่งวันนี้มา Lightning จุดประกายกันกับทางรายการของเรานะคะหวังว่าสิ่งที่เราพูดคุยกันในวันนี้น่าจะจุดประกายให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองในทุกๆครอบครัวอาจจะไม่จำเป็นต้องมาอยู่ในโครงการที่สสส.ดูแลหรือว่ากลุ่มดินน้ำมันดูแลแต่สิ่งเหล่านี้เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในครอบครัวดูแลลูกหลานและก็เด็กๆใน บ้านของท่านเป็นสถาบันที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะจากนั้นสิ่งที่เป็นวงกว้างก็จะมีหน่วยงานแบบนี้มีกลุ่มคนแบบนี้เข้ามาเติมเต็มนะคะแต่ว่าถ้าทุกๆสถาบันไม่ว่าจะเป็นสถาบันครอบครัวหรือว่าสังคมทุกๆหน่วยช่วยกันผนึกกำลังสร้างเด็กๆซึ่งเป็นผ้าขาวนี่นะคะให้เขาได้อยู่ในเมืองตามจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ของเขาซึ่งเต็มไปด้วยสิ่งดีๆทั้งนั้นประเทศเราก็คงจะมีความสุขอย่างที่เด็กๆเขาคิดวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะทั้ง3ท่านทั้งพี่มานพทั้งคุณหญิงนะคะน้องบิวด้วยนะคะท่านนายกบิว
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้นายกเมืองใต้ดินเมืองในดินนะคะแล้วก็ผู้บริหารจากทางสสส.แล้วก็คุณหญิงตัวแทนกลุ่มดินน้ำมันและดิฉันลาไปก่อนนะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะ